กราบสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้มาถึงอะโวคาโดตอนที่2ครับ
ครับ
อาจารย์ในตอนที่2ถ้าอาจารย์จะสอนอะไรกับพวกเราครับอาจารย์
เดี๋ยวคงเป็นเรื่องพันธุ์
อ๋อสายพันธุ์อะโวคาโดครับอาจารย์
นะ ครับ
ครับ
ตอนที่แล้วเราคุยถึงตอนท้ายสุดเรื่องของประเทศที่ผลิตเพื่อส่งออกใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้มาดู เรื่องของพันธุ์บ้างนะครับ
ครับ
ตัวอะโวคาโดมีชื่อสามัญ นะเรียกกันว่าอะโวคาโด
ครับ
เป็นหลัก
ครับ
บางทีก็เรียก alligator pear ไม่รู้ทำไม
อืม
เพราะ alligator หมายถึงไอ้จระเข้นะครับ
ครับ
บางทีก็เรียกเป็น vegetable butter นะ
ครับ
เรียกว่ามันมี ปริมาณไขมันสูงแล้วกินแล้วมันเหมือนเนย
ครับ
บางทีก็เรียก butter pear ก็มี
ครับ
นะครับก็ เรียกกันแบบเนี้ยนะฮะก็ แตกต่างกันออกไป
ครับ
สำหรับบ้านเราก็ เรามีครั้งหนึ่งเราเรียกกันว่าลูกเนย
อืม
นะเรียกว่าลูกเนย นะตอนหลังก็ส่วนใหญ่เราก็เรียกทับทับ เรียกทับทับแปลว่าอะโวคาโดนะครับ
ครับครับ
อะโวคาโดนั้นมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Persea นะครับ P E R S E A นะ Persea
ครับ
นะ americana เนื่องจากถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกา
อืมครับ
นะครับ ก็จัดอยู่ในวง Lauraceae นะ Lauraceae L A U R A แล้วก็ C E A E
ครับ
นะบางทีก็เรียกว่าเป็น Laurel Family นะครับ
อาจารย์มีอะไรอยู่ในวงเดียวกับอะโวคาโดมั้งครับ
เอาที่เรารู้จักกันดีคืออบเชยไง
โอ้ครับ
เขาเรียกว่าวงอบเชย
ครับ
อบเชยก็คือ cinnamon นะครับ
ครับ
ก็มันมีอยู่หลายอย่างเหมือนกันแต่เราเรียกมันว่าเป็นวงอบเชย
ครับครับ
นะครับ สำหรับอะโวคาโดนั้นในสปีชีส์นี้เนี่ย เป็นสปีชีส์ที่ใหญ่มากๆมีกลุ่มพันธุ์เยอะมากๆเพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมาก
อืมครับ ครับ อืม
นะกระจายอยู่ทางตอนใต้ของอเมริกา ในแถวคาริบเบียน ลงมาทางเม็กซิโกไปถึงทางอเมริกากลาง
ครับ
นะครับ ในการจัดแบ่งกลุ่มเนี่ย นะเขาจัดแบ่งเป็นกลุ่มย่อยมามีอยู่3กลุ่มด้วยกัน นะครับ West Indian Type
ครับ
West Indian Type West Indian ก็คือหมู่เกาะ West Indies ก็คือแถวคาริบเบียน นะครับแถวอยู่ใน บริเวณ มหาสมุทรแอตแลนติกทางบริเวณส่วนที่เป็น ทะเลคาริบเบียน
ครับ
ซึ่งจะมีทั้งปอร์โตริโกมีทั้งเม็กซิโกมีทั้งเฮติมีทั้งอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ กลุ่มที่สองเขาเรียกว่าเป็น Guatemalan type ก็น่าจะมาจากแถวประเทศโกเตมาลา
อืม
โกเตมาลานี่อยู่ทาง ก็ไปทางอเมริกากลาง
ครับ
นะทางเหนือของ คอสตาริกาพอใต้คอสตาริกาไปก็จะเป็นปานามาแล้ว
ครับ
นะปานามาก็เป็นตรงบริเวณ ส่วนแคบ ที่มีคลองปานามาอยู่แล้วก็เป็นประเทศที่เชื่อมต่อระหว่างทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
ครับ
กลุ่มที่สามเขาเรียกว่าเป็น Mexican type นะก็อยู่ทางบริเวณที่เป็นที่สูงของเม็กซิโก
อืม
นะครับนอกจากสามกลุ่มนี้แล้ว มันยังมีลูกผสมข้ามกลุ่มระหว่างสามกลุ่มนี้อีก
ครับ
นะซึ่งเป็นลูกผสม ซึ่งพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เป็น ไทยของมันเองรวมทั้งกับส่วนที่เป็น ลูกผสมระหว่างไทยของกลุ่มพวกนี้อยู่
ครับ
นะครับ นี้มาดูทีละกลุ่ม นะกลุ่มที่หนึ่งนะมันถ้ารวมทั้งหมดมันก็ประมาณ6กลุ่มด้วยกัน นะกลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น West Indies Type นะครับ West Indies Type นี่อยู่ในขึ้นอยู่ในเขตร้อน
ครับ
ร้อนชื้นแถวตามหมู่เกาะทางตอนใต้ของอเมริกาแล้วก็แถวแคริบเบียน นะฮะบริเวณเนี้ยนะ เป็นพื้นที่เติบโตได้เร็วมากนะฮะแล้วก็มีการออกดอกง่าย
ครับ
นะครับมีความหลากหลายทางพันธุกรรมพอสมควรนะครับ นะ พวกนี้ต้องการความร้อนชื้น นะต้องการอากาศร้อนชื้นนะครับ แล้วก็ เป็นกลุ่มผลที่มีเปลือกหนา นะครับมีเปลือกหนาแล้วก็ เปลือกนี่ค่อนข้างหยุ่นยืดหยุ่นได้
ครับ
นะครับ แล้วก็มีผิวสีเขียวแล้วก็ผิวเรียบ
ครับ
นะครับไม่มีตุ่มไม่มีอะไร นะครับ มีปริมาณของแฟตค่อนข้างต่ำ
อืมครับ
โดยเฉลี่ยจะต่ำกว่า 10% ลงมานะครับเป็นกลุ่มที่ออกดอกง่ายนะครับนะ แล้วก็เป็นพันธุ์เบา
ครับ
คือออกดอกง่าย นะก็มีพันธุ์ต่างๆที่เรารู้จักกันดีนะครับ นะนั้นกลุ่มนี้จะทำออกนอกฤดูได้ง่ายคือ อาจจะเรียกได้ว่ามันสามารถออกดอกได้ทั้งปีเลย
ครับครับ
นะครับที่เรารู้จักกันดีก็มีพันธุ์บัตเตอร์มีฟุกนะครับ แล้วก็มีมะออกมีพอลล็อก นะมีปีเตอร์สันมีรูเล่
อืม อืม
นะครับรัสเซล
ครับ
ซิมมอนนะครับ แล้วก็มี แทรปกับวอร์ดิน
อืมเยอะเลยจัง
นะครับเยอะครับมีอยู่เยอะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่
ครับ เยอะมากมาย ครับครับ
เป็นคาริบเบียนซึ่งหลายหลายพันธุ์บ้านเราก็เอามาปลูกอยู่
ครับครับ
นะครับ กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มของ Guatemalan type นะกลุ่มแรกเนี่ยนะครับกลุ่มที่เป็น West Indies type เนี่ย ก็ เขาจะมี variety
ครับ
ซึ่งย่อยลงไปจาก species นะครับ
อืม
variety ตัวนั้นนะนอกจากชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Persea americana แล้วจะเป็น variety americana
ครับ
นะครับสำหรับในกลุ่มที่2เนี่ยตัว Guatemalan type เนี่ยนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็เป็น Persea americana แต่ว่ามี variety guatemalensis
ครับ
นะครับ กลุ่มนี้นี่นะ ต้องการอากาศร้อนถึงกึ่งร้อนนะครับ แล้วก็ มีเปลือกหนานะครับ
ครับ
นะ แล้วก็ มีอาจจะสีไปทางแดงก็มีแต่ก็ผิวจะสาก
อืมครับ
นะครับผมมีผิวจะสากนะแล้วก็ เป็นพันธุ์ที่หนักกว่าแล้วก็มีปริมาณแฟตที่อาจจะสูงถึงประมาณ 20% ได้
ครับ
นะครับ พันธุ์หลักๆก็มีค่อนข้างเยอะครับนะครับมีพันธุ์หลักค่อนข้างเยอะครับ มี ยกตัวอย่างนะครับอย่างอนาไฮม์นะเบนิก นะ โคโรนานะดิกินสัน นะครับเอ็ดรานอลนะเกวน นะ อิสลานาลินดาลีออน
ครับ
แมคคาเทอร์
ครับ
นะฮะ นาบาลนิมลิออกนะฮะปันชอยพิงเกอร์ตัน รีด นะชมิดนะชาวิลนะโซลานา
ครับ
โซลาโนนะครับ มีนอกจากนี้ยังมีสปริงเทเลอร์ซอนเนสวักเนอร์แล้วก็เวิร์ส
โอ้เยอะมาก
กลุ่มนี้เยอะครับกลุ่มนี้มีพันธุ์เยอะมาก
ครับ
ก็หลายหลายพันธุ์บ้านเราก็เอามาปลูกอยู่นะครับ
ครับ
กลุ่มที่3เป็นลูกผสมหรอก ลูกผสมระหว่างกลุ่มของเวสต์อินดีส กับกลุ่มของโกเตมาลัน
ครับ
นะครับ กลุ่มนี้ก็มีพันธุ์ ที่เป็นพันธุ์การค้าอยู่เยอะครับ
ครับ
นะแล้วก็มีความหลากหลายของเรื่องของรูปร่างเรื่องของต่างๆนะยกตัวอย่างนะครับหลายพันธุ์เราจะได้ยินชื่อมาแล้วก็คุ้นเคยดี
อืมครับ
นะ อย่างเช่นพันธุ์ Ajax หรือ IX นะครับแต่เราจะอ่าน
ครับ
นะ Bonita Booth 1 Booth 7 Booth 8นะครับ
อืม อืม อืม
นะโชเก้คอลเลนสัน นะ ฟุก20นะครับ พันธุ์แกรนพันธุ์ฮอลฮีแมน นะฮิกสันซิมสันนะ แล้วก็วินสโลสันนะอย่างบูธเซเว่นเนี่ยเรารู้จักกันดีนะครับ
ครับครับ
กลุ่มที่4นะครับเป็นกลุ่มลูกผสม ระหว่างกลุ่มเม็กซิกันกับ Guatemalan type ก็มีพันธุ์ หลักๆที่เป็นพันธุ์การค้าอยู่เยอะเลยครับ นะฮะ แล้วก็มีความหลากหลายของทางพันธุกรรมนะของทางเรื่องเปลือกเรื่องอะไรเนี่ยเยอะนะครับ นะ พันธุ์ นะอย่างเช่นพันธุ์นะ เรียกพันธุ์เบคอนพันธุ์เอ็กจิงเกอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็พันธุ์เฟอร์เต้เฟอร์เต้นี่ก็เคยเป็นพันธุ์หลักของทางอเมริกามาอยู่พักหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ปัจจุบันก็ถูกบดบังด้วยพันธุ์แฮช
อืมครับ
นะครับแฮชก็อยู่ในกลุ่มลูกผสมตรงนี้
ครับ
นะครับ นะแล้วก็อย่างพันธุ์ลูล่าลูล่าก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ครับ
กลุ่มที่5นะครับ เป็นกลุ่มของ เม็กซิกันกับ West Indian type กลุ่มนี้มีน้อยมากครับ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีความสำคัญมากทางเชิงเศรษฐกิจเท่าไหร่
ครับ
นะยกตัวอย่างมาให้ดูก็มีเพียงพันธุ์เดียวนะครับชื่อพันธุ์ Indian River
อืมครับ
นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มที่ 6 คือกลุ่มของ Mexican type นะฮะ Mexican type ตัวนี้ก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Persea americana variety Drymifolia Drymifolia กลุ่มนี้ต้องการ อากาศที่ค่อนข้างเย็นเพราะว่า ขึ้นในพื้นที่ที่เป็นภูเขา นะของทางเม็กซิโก นะครับ
ครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้พอจะลงมาปลูกทางเขตพื้นราบเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการออกดอก
อืมครับ
นะครับแล้วการปรับตัวมักจะเข้ากันไม่ค่อยได้ นะครับ
ครับ
พันธุ์นี้มีเปลือกบาง นะครับแล้วก็ เปลือกจะติดกับเนื้อ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นิสัยพวกเนี้ย
ครับ
นะมันก็ติดมากับลูกผสมได้ นะครับแล้วก็แต่ว่ากลุ่มเนี้ยมีข้อดีอย่างมากก็คือมีปริมาณแฟตสูงมาก
อืมครับ
อาจจะสูงถึง 30% ได้
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อดีของมัน
อืมครับ
เพราะนั้นมันก็เลยมีนิสัยอันนี้ติดมาอยู่ในลูกผสมหลายๆพันธุ์ไง
อันนี้ลูกผสมอะไรนะอาจารย์เมื่อกี้
อันนี้เป็นพันธุ์อันนี้เป็นกลุ่มพันธุ์
กุมพันธ์ครับ
เม็กซิกัน
ครับครับ
นะฮะ นะครับแล้วก็ ตัว ใบมีเอกลักษณ์อันหนึ่งคือใบมีกลิ่นหอม
อืม
คล้ายๆพวกโป๊ยกักนะโป๊ยกักคือ anise หรือ aniseed เนี่ย
ครับ
นะโป๊ยกักเรียกว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของ เครื่องเทศ5ชนิดใน ผงพะโล้ไง
อืมครับ
นะผงพะโล้เนี่ยมันจะมี นะจะมีโป๊ยกักมีไอ้ เปลือกอบเชยไงนะพวกไอ
ครับ
cinnamon นั่นแหละนะครับ
อาจารย์โป๊ยกั๊กนี่มันแปลว่าอะไรอาจารย์
โป๊ยกักนี่
นี่คือ
เป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว
ครับ
แปลว่าแปดเหลี่ยม
อ๋อแปดเหลี่ยมอาจารย์
นะเพราะไอตัวโป๊ยกักเนี่ยมันมีเหมือนรูปดาวแปดแฉก
อืมครับครับ
นะครับ
อ๋อนึกออกแล้วครับครับครับ
นะเพราะงั้นเวลาเรากินพะโล้หมูพะโล้เนี่ยบางทีก็ติดมาด้วย นะไอ้โป๊ยกักติดมาด้วยที่เป็นเปลือกแข็งๆนะ
อืมครับครับ
ลักษณะเป็นดาวแปดแฉก
โอ้ครับครับ
ครับ นะ งั้นภาษาแต้จิ๋วเขาก็เรียกตรงเลยนะฮะ
อืมโป๊ยกั๊ก
โป๊ยแปลว่าแปด
ครับ
กักแปลว่ามุมหรือเหลี่ยมหรือเหลี่ยม
อืมครับครับ
นะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยนะ จะทนต่ออากาศหนาวได้ค่อนข้างดี นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี ข้อดีข้อไม่ได้ข้อด้อยอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
งั้นพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะ มันจะมีหลากหลายมากคือถามว่ามีกี่พันธุ์ไม่ทราบครับ นะไม่มีทางรู้เลยนะครับเพราะเมล็ดแต่ละเมล็ดเนี่ยมันกลายพันธุ์ทั้งหมด
ครับ
นะและการปลูกด้วยเมล็ดเราก็ได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมา ถ้ามีการคัดไว้นะแล้วก็ จะมีการขึ้นทะเบียนพันธุ์และไม่มีการขึ้นทะเบียนพันธุ์ก็ตามแต่ว่ามีการผลิตในเชิงการค้ามันก็เป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
งั้นทุกเมล็ดมันจะกลายหมด
ครับ
จากความที่มันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมาก
ครับ
นะครับ นะอันนี้คือ ลักษณะของกลุ่มพันธุ์ งั้นเราต้องเข้าใจเรื่องของกลุ่มพันธุ์ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับว่า
ครับ
มันมีความเป็นมายังไงแล้วก็ เราในบ้านเราสภาพแวดล้อมในบ้านเราเนี่ย เราคิดว่าเราจะหาหรือพันธุ์กลุ่มไหนเนี่ยมา เพราะว่าตัวอะโวคาโดเนี่ย มันตัดสินกันด้วยเรื่องของ เปอร์เซ็นต์ fat
ครับ
เรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมัน
ครับ
เปอร์เซ็นต์ไขมันต้องสูงไว้ก่อนขณะเดียวกันเรื่องเปลือกบางเปลือกหนานะฮะแล้วก็เรื่องการสุก
ครับ
เรื่องความทนโรคนะความสม่ำเสมออะไรทั้งหลายมันก็ตามกันมาหมด นะ งั้นในเชิงธุรกิจเนี่ยมันต้องเข้าใจ เรื่องของการตลาดจุดตรงนี้ด้วยความต้องการของตลาดเขาต้องการอะไรบ้าง
ครับครับ
นะครับ สำหรับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย นะประเทศไทยเนี่ยเรามีพื้นที่ตั้งแต่เขตร้อนชื้น ฝนตกชุก
ครับ
อย่างเช่นภาคตะวันออกถึงภาคใต้ เรามีสภาพพื้นที่อากาศเย็นแห้ง นะทางภาคเหนือ ตามพื้นที่เป็นภูเขาทั้งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย
ครับ
ดังนั้นเรามีความหลากหลายในกลุ่มนี้แต่เราไม่มีพื้นที่ที่อากาศที่หนาวจัด
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการคัดเลือกกลุ่มพันธุ์เนี่ยก็ต้องทดสอบว่าอันไหนมันเหมาะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีการนำพันธุ์เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการทดสอบในพื้นที่ต่างๆจนสามารถ ให้ผลผลิตได้ แต่การที่ต้นไม้สามารถให้ผลผลิตได้มันยังไม่ได้เป็นตัวชี้บ่งทุกอย่างแต่เป็นจุดเบื้องต้น
ครับ
ที่เราจะใช้ตัดสินว่า มันจะปลูกได้ในพื้นที่นั้นนั้นหรือไม่นอกจากนี้ต้องดูศึกษาเรื่องของ
อืม
ความอ่อนแอต่อศัตรูพืช
ครับ
นะครับเพราะอย่างพันธุ์กลุ่มพันธุ์ที่เปลือกบางเนี่ย มักจะโดนศัตรูพืชเข้าทำลายได้ง่ายอย่างเช่น ตัว พวกแมงแกงนะครับ กับตัวแมงวันทอง
ครับ
นะครับซึ่ง เริ่มสังเกตเห็นอยู่นะครับในสิ่งเหล่านี้
อืม
สิ่งที่เราต้องพิจารณาเนี่ยมันหลายๆเรื่องอย่างเช่น นอกจากการออกดอกแล้วนะครับความทนต่อโรคความทนต่อศัตรูพืชแล้ว นะฮะเปอร์เซ็นต์ไขมัน เปอร์เซ็นต์ fat สูงไหม
อืม
นะครับ ความหนาของเปลือก นะฮะ การเกาะติด เมล็ด นะฮะมันรอดออกจากเมล็ดได้ง่ายหรือไม่
ครับ
ว่าบางพันธุ์เนี่ยจะมีเปลือกหุ้มเมล็ดไอตัว seed coat เนี่ยค่อนข้างบางแล้วไป เวลาสุกแล้วมันติดกับส่วนของเนื้อ
ครับ
แยกกับส่วนเนื้อลำบากนะครับอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อาการเกาะติด ของเนื้อกับส่วนของเปลือก นะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสีของเนื้อ
ครับ
นะสีของเนื้อว่ามันเขียวอมเหลืองเหลือง นะเหลืองเข้มหรือออกไปทางส้มนะครับ
ครับ
สำหรับรสชาติเนี่ย ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าคนไทยมักจะติดชอบหวานซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าเกี่ยวข้องหรอกเรื่องของความหวาน อยู่ที่ความมันกับไอ้เนื้อเนี่ยตัว texture เนี่ยเวลากัดแล้วเนี่ยมันเกาะตัวหรือร่วนอะไรตรงนั้นมากกว่า
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พันธุ์ต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอยู่ค่อนข้าง มากมายพอสมควรทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับตัว พันธุ์และกลุ่มพันธุ์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมมี เคยเขียนไว้อยู่ใน108คำถาม
อืมมีด้วยเหรอครับอาจารย์
ครับ
ครับ
อยู่ในชุดที่2ลำดับที่
ครับ
54นะครับ หัวข้อนะฮะว่าด้วยเรื่องของพันธุ์และกลุ่มพันธุ์ไม้ผลที่มีชื่อว่าอะโวคาโด
ครับ
นะครับไปสามารถไป ดูได้จากใน Facebook นะครับ
ครับ
อันนี้มันก็มีรูปของพันธุ์ต่างๆมาให้ดูนะครับในเบื้องต้นนะครับ
ครับอีก5 นาทีอาจารย์
ครับก็เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับ
เนี่ยอันนี้ ก็เป็นความหลากหลายของทางพันธุกรรม
ครับ
นะครับ อันนี้พันธุ์034นะครับลูกยาวๆนี่นะครับ
อืมครับ
นะ อันนี้พันธุ์พบพระนะพบพระ จะ08หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็เป็นพันธุ์ที่มาจากการเพาะเมล็ดในบ้านเรา นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นพันธุ์TA 21นะเป็นพันธุ์ที่นำเข้าเหมือนกับตัว034นำเข้าจากเวียดนามทั้งคู่นะครับ
ครับครับ
จะเรียกว่าเป็นพันธุ์อียิปต์ก็ได้นะครับ
เป็นประเทศเลยครับอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับอาจารย์
หยิบมาเฉยๆไงครับ
อ๋อครับครับ <laughs> โอเคอาจารย์
นะอันนี้เป็นพันธุ์บรูนี่อันนี้มาจากการเพาะเมล็ดนะของสวนแห่งหนึ่งที่ปากช่อง
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์คิวบันเรดนะฮะ
อืม
น่าจะนำมาจากอินโดนีเซีย น่าจะมาจากอินโดนีเซียนะครับมันเราดูจากรูปทรงต่างๆเนี่ยเราเห็นว่ามันมีความหลากหลายของ
ครับ อืม
เรื่องของรูปทรงเนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็ มาให้ดูนะ ความหลากหลายของทางพันธุกรรม นะครับ
ครับอาจารย์ก็วันนี้นะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับ ไทป์ของอะโวคาโด
ครับ
อย่างละเอียดเลยนะครับอาจารย์
ครับ
ครับในตอนหน้าอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็จะเป็นเรื่องของ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์แล้วล่ะ
ครับครับ
กับเรื่องของการผสมเกสร
โอ้ครับครับ
เรื่องของการผสมเกสรเป็นเรื่องใหญ่
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ
ครับงั้นอะโวคาโดตอนที่2ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้นะครับอาจารย์
ได้ครับ
พบกันใหม่ตอนหน้านะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ